นักเรียน นักเรียนตื่นยังคะ นักเรียน6 โมงแล้วค่ะ นักเรียนไหวไหม ไหวไหมคะ พร้อมไปโรงเรียนไหมคะ
วันนี้ไปลงจริงๆแล้วอ่ะ
ไปโรงเรียนจริงๆแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ ตื่นไหวไหม
เมื่อวานก็ไปส่ง
น้าหมวยจะไปส่ง ใช่ <coughs> พร้อมไหม อุ้ย อุ้ย ตื่นยัง ไปลูกไป ลุกแล้ว
แต่ไม่มีที่ยืนค่ะ
<laughs> พี่ดำมาปลุกน้องเหรอครับ พี่ดำครับ อ่ะ น้องโนก็มาปลุกด้วยนะคะ <laughs> เอา
เจ็บ
เอาเจ็บเหรอ พี่ดำเหยียบเหรอลูก อ่ะ ไปลุกเร็ว ลุกไหวเปล่า ลุกไหวไหมเนี่ย เอา อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่าอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรานอนเต็มอิ่มตื่นมาจะไม่หงุดหงิดใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่6 โมงเลยนะคะ วันนี้น้องจะไปซัมเมอร์วันแรก อ่ะป้าย ลุกให้เพื่อนๆดูสิ ฮึบ เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา เด้งดึงขึ้นมา หนึ่งสองฮึบ เอ้ย เอ้ย ลุกไม่ขึ้นครับ เอ้ย หนึ่งสองฮึบ เอ้ย ลุกไม่ได้ครับ เอ้ย ลุกไม่ได้ครับ เร็ว ฮึบ ไอ้ยา
ลุกไม่ได้
เอาลุกไม่ได้ งั้นแม่ไปแล้วนะ ไปเร็ว เดี๋ยวต้องไปทำผมอีก3 ชั่วโมงเร็ว <laughs> Morning เอา อาจจะ6 โมงแล้ว ตื่นมาแปรงฟันเลยนะคะ เอาเร็ว โชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ตรงนี้ไปโรงเรียนแล้วนะคะ
ค่ะ เอาแปรงฟันก่อนค่ะ อย่าเพิ่งพูดค่ะ แล้วไปแปรงโรงเรียนจะเลอะเทอะหมดเลยไหมเนี่ย เอาแปรงข้างในด้วยค่ะ อีกด้านนึง อีกด้านนึงค่ะ ฟันล่างด้วย แปรงยัง <laughs> ตายแล้ว แม่ว่าได้เปลี่ยนชุดตอนแปรงฟันเนี่ยแหละค่ะ ไปโรงเรียนต้องแปรงฟันเองนะคะ ดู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  อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะเร็ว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  เป็นไงบ้างคะวันนี้เล่าให้เพื่อนฟังได้ไหมคะ ตอนเช้าตอนเข้าไปตอนหนูเดิน
ตาเบ่งแม่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนแมสคุณครูเปลี่ยนให้เหรอคะ
คุณครูปะแป้งให้แต่โดยพอล้างหน้าเสร็จแล้วคุณครูปะแป้งให้
เหรอแล้ววันนี้คุณครูให้แปรงฟันไหม แปรงฟันไหมคะ
ไม่ให้แล้วก็ไม่เรียน
ไม่ได้เรียนเหรอแล้วทำอะไรกันบ้างคะ
เล่น เดินเดินอยู่เฉยๆไม่เล่นเลย
อ๋อ <laughs> เดินอยู่เฉยๆไม่ได้เล่นเลยเหรอแล้วตอนที่ไปสนามเด็กเล่นนะคะหนูได้เล่นกับเพื่อนๆไหมมีสไลเดอร์มีอะไรเนี่ยค่ะ ได้เล่นไหม
นั่งร้องไห้
เอาทำไมอ่ะ คิดถึงแม่เหรออ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชินเนาะ ได้ไหมพรุ่งนี้โอเคขึ้นใช่ไหมคะพรุ่งนี้มาอีกไหมคะ เหรอแล้ววันนี้ฉี่ไปกี่รอบคะ
ฉี่รอบเดียว
เหรอตอนปวดฉี่
พอตื่นมาก็ฉี่
อ๋อ เหรอคุณ
ตอนเช้าก็ฉี่
เหรอหนู
ก็แต่ตอนเช้าฉี่ไม่ออก
เอาเหรอหนูบอกคุณครูตอนหนูปวดฉี่หรือคุณครูพาไปฉี่เองคะ
คุณครูพาไปฉี่เองแล้วตาก็บอกคุณครูก่อน
เหรอ
ไปฉี่
เหรอแล้วเช็ดเอากระดาษทิชชู่เช็ดใช่ไหมคะ หรือว่าล้างน้ำคะ
คุณครู คุณครูล้างน้ำให้
เหรอแล้วหนูขอบคุณคุณครูไหม
เป็นชักโครกเป็นชักโครกเด็ก
เหรอนั่งได้เองไม่ตกเลยใช่ไหมคะ
ใช่มีเก้าอี้ให้ปีน
เหรอ เหรออ๋อมีเก้าอี้ให้ปีนด้วย
ก็
แล้ว
แล้วก็ถอดอยู่ตรงเนี้ย
อืมถอดแบบที่แม่บอกใช่ไหมคะถ้าไม่ได้ถอดหมดใช่ไหมคะ เหรอแล้วที่ห้องแอร์เย็นไหม เหรอนอนแล้วหนูนอนหลับไหมคะ
นอนหลับ
เหรอแล้วก็คุณครูปลุกก็ตื่นเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
แต่ไม่ได้เรียนแต่ไม่ได้ใส่ว่ายน้ำ
ไม่ได้อ๋อยังค่ะว่ายน้ำต้องเปิดเทอมจริงตอนที่หนูใส่ชุดนักเรียนแล้วค่ะอันนี้เรียนซัมเมอร์อันนี้ซ้อมเฉยๆค่ะ อ่า แล้วมีเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะคุณครูให้แนะนำตัวเองไหม จำได้ไหมคะ แล้วหนูบอกว่าหนู
ติดป้ายให้
อะไรเอาติดป้ายให้ แล้วมีเพื่อนยัง มีเพื่อนชื่ออะไรคะ
เยอะมาก
ยกเลยเหรอ ชอบไหม เหรอชื่อจำชื่อเพื่อนได้บ้างไหมคะ ชื่ออะไรคะ มีน้องอะไรบ้างคะ
มีน้องใหม่ๆด้วย
ไม่ไม่เหรอ ผู้หญิงเหรอคะอ๋อแล้วหนูเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ ตกลงชอบที่นี่นะ สนุกใช่ไหมพรุ่งนี้มาอีกไหวไหมคะพรุ่งนี้ร้องไห้ไหม ไม่ร้องแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่รีบมารับเลยนะ วันนี้แม่มารับช้า เนาะ แล้วมีอะไรอยากเล่าให้เพื่อนฟังอีกไหมคะ คิดออกไหม
พอถึงนอนมาที่ออก
<laughs> ตื่นนอนมาฉี่ออกเลยเหรอ
ก็นอนแต่ว่าน่าจะ ไปดีที่บ้านแต่
อืม
ว่าดีที่นั่งดีกว่า
เอาเหรอ เปลี่ยนใจเลยเหรอ แล้วตะกี้นี้จะออกมาตรง รอที่ผู้ปกครองรับตะกี้เนี้ยมานั่งรอนานมากไหมคะ
นานมาก
นานมากเลยเหรอแล้วรู้สึกยังไงตอนลงมาแล้วไม่เจอแม่หนูรู้สึกไงคะ
ก็แบบ ตรงนี้ แบบก็ร้องไห้อ่ะก็ร้องไห้เลย
ร้องไห้อีกแล้วเหรอตอนลงมานั่งรอแม่ตะกี้พอไม่เจอร้องไห้เหรอแล้วคุณครูโอไหม มิสทิปใช่ไหมชื่อมิสทิปใช่ไหมคะมิสทิปใจดีกับลูกไหมคะ เหรอ แล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรคะจำได้ไหมคะ
แต่ว่า ตอนที่กระพาไปว่ายน้ำดุ
จะพาไปว่ายน้ำ
แล้วดุ
ดุว่าอะไรคะ
ไม่ต้องขนาดไหนนะ
อะไรทำไมต้องขนาดนั้น คุณครูว่าไงนะคะ
จบแล้ว
อ๋อจบแล้วเหรอคะโอเคจบกัน